สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Kiddy Time นะคะ วันนี้น้องอัญญา รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ในช่วงแรกของวันนี้ช่วง Kiddy Trip เราจะพาเพื่อนๆ ไปเที่ยวเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีกับน้องๆ จากเอมี่คิสจะสนุกน่ารักแค่ไหน อย่ารอช้าไปชมกันเลยค่ะ
Kiddy Time ช่วง Kiddy Trip ในวันนี้นำท่านผู้ชม พาลูกๆมาเที่ยวสวนสัตว์เปิดขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คที่มีชื่อเสียงมาอย่างยาวนาน เพราะเป็นสวนสัตว์กลางคืนแห่งแรกของประเทศไทย โดยมีไฮไลท์คือ การนั่งรถรางชมสัตว์อย่างใกล้ชิด รับรองว่าเด็กๆ ต้องตื่นตาตื่นใจกันอย่างแน่นอนค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน
พบกับน้องม่อนค่ะ
น้องอัญญาค่ะ น้องเชอเอมค่ะ
น้องบิ๊กครับ น้องชิริวครับ อันครับ วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับเพื่อนๆ
สวนสัตว์เชียงใหม่ไนท์ซาฟารี ใช่แล้วค่ะในวันนี้ พวกเราจะพาเพื่อนๆทั้งบ้าน ไปเที่ยวเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีค่ะ
ที่นี่มีอะไรน่าสนุก มีโซนอะไรบ้าง ถ้าพวกเราไปชมกันเลยค่ะ โซนแรกที่น้องบิ๊กจะพาเพื่อนๆไปชม เป็นโซนจากัวเทล ไฮไลท์อยู่ที่ทุกคนสามารถเดินชมสัตว์ต่างๆได้ เช่นเสือจากัว เสือโคร่งขาวฮิปโปแคระนกฟลามิงโก และสัตว์ป่าอีก 50 ชนิด โดยจะเป็นทางเดินรอบทะเลสาบบรรยากาศดีมากๆเลยครับ
นี่คือโซน Tiger World ค่ะ ที่นี่เป็นอาณาจักรของเสือเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
เราเจอเสือใกล้ๆกันเลยจ้า
โซน Tiger Show เพื่อนเพื่อนจะได้รับชม เสือโคร่งสิงโต และเสือหายากอย่างเสือโคร่งขาว ได้แสดงความสามารถในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการล่าเหยื่อ การปีนป่าย ไปกันเลยค่ะ ตามมาค่ะเพื่อนๆ
และกิจกรรมไฮไลท์ของที่นี่ก็คือ การนั่งรถรางชมสัตว์ครับ ซึ่งจะแบ่งเป็น2โซนด้วยกัน น้องชิลิวจะพาเพื่อนๆ ไปชมโซนซาวาน่าซาฟารี คือโซนของสัตว์กินพืช และอีกโซนก็คือ Predator Pound ซึ่งเป็นโซนสัตว์นักล่าครับ
Predator Show โซนนี้เพื่อนๆพลาดไม่ได้เลยนะคะ เข้าไปการแสดงที่ดีที่เดียวไทยประเทศไทยค่ะ ที่จัดแสดงโชว์การล่าสัตว์ชนิดต่างๆในเวลากลางคืนค่ะ
การแสดง Dancing Show เวทีจะตั้งอยู่ลานตรงกลางหน้าทะเลสาบ มีที่นั่งจัดให้ผู้ชมที่เดินผ่านไปมา ได้นั่งพักชมการแสดง ระหว่างรอทำกิจกรรมอื่นๆอีกด้วยค่ะ แต่เนื่องจากวันที่ถ่ายทำเกิดฝนตกทำให้ต้องย้ายมาแสดงในอาคารอเนกประสงค์แทนค่ะ
เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันไหมเอ่ย
หากเพื่อนๆสนใจก็สามารถมาเที่ยวกันได้นะคะ
ผมว่าวันนี้หมดเวลาช่วง Kiddy Trip แล้วนะคะ
คลิปหน้าจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนนั้น
ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ สวัสด
สวัสดีค่ะ
ีครับ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
สำหรับวันนี้บอกได้เลยค่ะ ว่าเด็กๆ สนุกสนานและคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ ที่ได้มาเที่ยวสวนสัตว์เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีแห่งนี้ สำหรับผู้ปกครองท่านไหนสนใจก็สามารถพาเด็กๆมาเที่ยวชมได้นะคะสวนสัตว์เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีตั้งอยู่ที่อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ วันนี้รายการ Kiddy Time ขอขอบคุณสวนสัตว์เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีเป็นอย่างสูง ที่เปิดโอกาสให้เด็กๆ ได้มาเที่ยวชมกันนะคะ